ก็โลกก็สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยจากนอกโลกวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำมวยไทยนะครับ EP 2ที่ผมนัดกันไว้เพราะว่าตาผม เรียกไปอาบน้ำนะ นี่จะเป็น EP 2ก็คือ1ค่ำนะครับ ก็จะดูว่าจันทร์เต็มดวงเดี๋ยวผมจะซูมเลยครับ สีเลือดไหม มาเดี๋ยวผมซูมให้นะครับ ดูนะครับให้ดูเต็มตาเลยดูนี่สีแดงไหม โอ้โหใหญ่เนาะ เต็มดวงนะอันนี้ก็คือ การขึ้นตกของดวงจันทร์นะครับ นี่คือเป็นเวลา1กี่โมงนะตาครับ โอ้โหเต็มดวงเลยนะแต่ผมเสียดายที่ไม่มีกล้อง
1 ทุ่ม 7 นาที
โอ้ดูนะครับ
ขณะนี้ 1 ทุ่ม 7 นาที
พระจันทร์สีแดงนะครับ ซึ่งถ้าคร่าวๆแล้วคูณหนึ่ง ก็คือ ถ้ามองด้วยตาเปล่าบอกเลยสวยงามนะครับแต่ว่า ผมขอโทษนะครับที่ไม่มีกล้องส่องทางไกลนะ ผมกลัวงูกัดมากเลยนะ ผมซูมก่อนนะครับ เต็มดวงนะสีแดงเห็นนะ มันเป็นวันที่สีแดงนะครับพระจันทร์ ก็คือเป็นวันปีใหม่นะครับก็คือเมื่อวานนี้หมอกนะท่านผู้ชม ตาไทยได้ไหม พระจันทร์นะครับ ดูให้เต็มตาเลยนะครับ ดูนานๆนะ เดี๋ยวผมได้ถ่ายรูปรูปหนึ่งด้วย ผมอยากมีกล้องตาเปล่าสละดวงตา สีแดงพระจันทร์สีเลือดบอกเลย เด่นเด่นดู การส่องสว่างนะครับ ก็คือ วันนี้ก็จะเป็นวันที่20นะครับเป็นวัน1ค่ำเดือน1นั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยก็เต็มดวงแล้วนะครับจริงๆเต็มดวงตั้งนานแล้วแหละจริงๆอะครับความจริงแล้วอะ แต่นี่มันก็ขึ้นแบบ จ้านะฮะ พรุ่งนี้ก็ขึ้นอีกเดี๋ยวผมจะมาดู EP 3นะครับ เราจะได้รู้กันเลยว่าการขึ้นตกของดวงจันทร์เนี่ย มันจะค่อยๆขึ้น ฮะเปรี้ยวเลยเหรอ ประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมถ้ามองด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยนะ นี่นะครับ แต่ผมไม่มีอ่ะ อุ๊ยมันกัดเลย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ดวงจันทร์ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็คือพระจันทร์สีเลือดนะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำนะครับว่าให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าพระจันทร์สีเลือดจะสวยกว่าพระจันทร์ที่อยู่บนนี้นะครับ ที่ผมชี้ดูเนี่ยจะอยู่บนนี้ เนี่ยสวยกว่านะครับ มีความเด่นความงามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ 2 ทุ่มนะครับ EP 3 นั่นเองฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับ ว่ามันขึ้นตรงไหนสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ